เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วกับสนามแตกในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะล่าสุดสาวไทยราวขวา MVP ซึ่งก็กลายเป็นว่าทัดดาวนั้นโชว์โหดโชว์ชวหัวแถวครับยังรวมไปถึงโด่งดังมากๆที่ยูฟา และสาวไดของเราตอนนี้ยึดตัวหลักได้สําเร็จซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นทําแต้มแบบกระจายนะครับถูกยอมรับจากวีลีกญี่ปุ่นเป็นอย่างดีที่สำคัญเลยก็คือสามารถคว้า MVP ได้ยังรวมไปถึงสถิติของตารางคะแนนญี่ปุ่นครับกลายเป็นว่าสาวไดเราติดท็อป3กับการบล็อกต่อเซตยอดเยี่ยมสําเร็จซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดต ล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับโดยเฉพาะในาลีของญี่ปุ่นก็คงยังต้องมาติดตามกันหลังจากที่ไม่ได้ทํามานานเลยนะครับคลิปนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไดเรามากขึ้นซึ่งก็มีหลากหลายโปรแกรมเลยนะครับที่จะแข่งกันกันโดยเฉพาะในาลีของตุรกีส,สัิพพรครับก็จะพาตันสกัดนั้น,นลงสนามในวันนี้ด้วยรวมถึงลีของฝรั่งเศสครับสำหรับ พิมพยายาิชาแต่ว่าลีกที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับก็เป็นเรื่องของลีกญี่ปุ่นวีลีกญี่ปุ่นโอ้โหล่าสุดครับไม่น่าเชื่อว่าสาวในเรานั้นจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งครับที่สามารถฝ่าวิกฤตพาทีมนั้นเอาชนะยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จก็คือเดนโซ่เอริบิสที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกทีมหนึ่งเลยครับที่ผลงานดีมากกับฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้มาเพรียงพรำให้กับพีเอยูบูแคทต้นสก,กัดของทัดดาวนึกแจ้งนั่นเองครับ โดยที่เดนโซนั้นมีซุปตาอย่างโรซามาเรียคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีนะครับซุปตาสาวชาวบราซิลเกมนี้ครับกลายเป็นว่าเพียบยูนั้นเอาชนะไปได้3ตอนน่อ1เซตซึ่งเกมนี้ครับถ้าดาวนึกแจ้งของไทยเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับเซตแรกเนี่ยเป็นฟัง เดนโซ่ so นะครับที่เอาชนะได้30ต่อ2 8รูปเกมสูสีกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงแต่ละเซตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต้องบอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจนะครับเซตแรกก็เป็นเดนโซ่ที่ชนะไปก่อนเซตที่2ครับกลายเป็นว่าพีเอยูไม่ยอมแพ้นะครับมาพลิกเอาชนะได้36ต่อ34คะแนนย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการในขันวอลเลยบบอลนะแต่ว่าทําแต้มกันกระจายเหลือเกินนะครับส่วนเซตที่3านั้นก็ยังคงเป็นพีเอยูครับที่มาบิดเอาชนะไปได้เหมือนมีโมเมนตัมที่ชัดเจนมากกว่า ชนะไป25ต่อ23ครับแล้วก็เซตที่4ยังเป็นเพียบอยู่ที่พลิกเอาชนะไปได้25ต่อ21คะแนนสมมุตนิในเกมนี้ครับเอาชนะไปได้3ต่อ1เซตแล้วประกอบกับทัดดาวนึกแจง้งได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง4เซตเลยนะครับแทบที่ญี่ปุ่นไม่กล้าเปลี่ยนเพราะเป็นตัวหลักทำแต้มมหาจุกมากๆ แล้วที่พิกไปกว่านั้นครับหลังจากจบเกมนี้กลายเป็นว่าทัดดาวนึกแจ้งโชว์โหดครับสามารถควา้ารางวัล MVP ของเกมนี้ได้สําเร็จโดยนําไปทั้งหมดนั้น21คะแนนครับจากการโจมตี16จากการบล็อก4จากการเสิร์ฟ1 แล้วก็ลงตัวจริงตลอดทั้งเกมเลยซึ่งมีอัตราความสําเร็จในเกมรุกนะครับ61.5สูงที่สุดในทีมเลยครับส่วนใหญ่แล้ววีลีของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองตรงนี้นะครับจะมองในเรื่องของส่วนร่วมในการเล่นมากกว่าโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเกมรุกที่โอโหเด็ดขาดเปอร์เซ็นต์สูงโอกาสที่จะได้รับรางวัลเนมิเนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกัน แล้วการบล็อกเฉลี่ยนะครับก็หนึ่งครั้งต่อเซตถือว่าแข็งแกร่งมากรวมไปถึงรับบอลแรกสําเร็จ50%นะครับเรียกว่าเป็นสมดุลที่น่าทึ่งเลยและก็ยังมีการเสิร์ฟได้แต้ม1ครั้งเสิร์ฟผิดพลาด1ครั้งกลายเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับสาวได้เราเนี่ยทำผงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นทังเกมรุกแล้วก็เกมรับแล้วก็ถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญของเกมนี้โดยแท้จริงนะครับด้วยพลังการโจมตีที่แม่นยํนาสูง21คะแนนเป็นระดับ m v p ของทีมได้แบบที่ไม่มีข้อกังงขขขาารรัร้อกโดยแทจิง เห็นไม่บ่อยเลยที่ตำแหน่งบนเรลจะมารับรางวัลน,นี้ได้ผมก็น่าจะรู้สึกว่าทัดดาวเนี่ยรับรางวัลน,นี้บ่อยมากนะครับกับรางวัลผู้เล่นโดดเด่นที่สุดของทีมเนี่ยแล้วเกมรุกแต่ละครั้ง61.5นะครับหมายความว่าเกินครึ่งหนึ่งของการบุกทุกครั้งเนี่ยกลายเป็นแต้มโดยตรงแทบจะไม่มีข้อบิดพลาดอะไรเลยนะครับนี่คือฟอร์มระดับแนวรุก ประสิทธิภาพสูงสุดข,ข,ของเกมนี้จริงๆแล้วการเอาชนะทีมเดนโซเนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับที่เสียงเชียร์นั้นดังสนั่นสนามแทบแตกกับ PF u b บดูบแคทเป็นอีกหนึ่งผลงานของสาวไทยเรานะครับที่โดดเด่นไม่แพ้ใครส่วนอีกคู่หนึ่งของสาวไทยเราครับก็ต้องบอกว่ายังโดดเด่นเหมือนเดิมแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับที่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ก็เป็นอารามาเดยามากตะ ที่มีสาวได้เราถึง3คนไม่ว่าจะเป็นวิมลรัตนพันธ์ยูฟ้าดลพรหรือว่าอัจารพรคงยศเกมนี้ครับต้องโคจรมาเจอกับคาริยาควินซี่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะครับคาริยาก็จะน่าไป3ต่อ0ูเจ็ด้วยสกอร์ยี่สิบสและก็ยี่หต่อ22แต่ว่าสิ่งที่เราต้องพูดถึงกันครับรูปแบบการเล่นของสาวไดเราทั้ง3คน เรียกว่าดืนตัวหลักตัวจริงแบบที่โค้ชเชื่อใจมากๆนะครับลงเล่นครบทั้ง3คนเลยทั้งน้องยูฟาเอยอัจฉราพรเอยหรือว่าวิมุนดัตลงเล่นครบทั้ง3เซตนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของสาวได้เราในเกมนี้นะครับก็เป็นยูฟาดอลพรที่ต่อไปทั้งหมด16คะแนนนะครับจากการโจมตีเนี่ย30%เลยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การรับบอล41.1%นะครับถือว่าเป็นตัวรุกหลัก บุกหนักสุดในทีมได้เลยสําหรับยูฟาโดยละพรอ,อีกคนหนึ่งที่ตามมาก็เป็นอัจาราพรคงยศครับที่ทำคะแนนโวนทั้งหมดเนี่ยสบเคะแนนครับเปอร์เซ็นต์การโยมตี41.7%แล้วก็มีการรับบอล36.7%ด้วยเรียกว่าเกมรุกแน่นเสิร์ฟดีและก็สะเสด็นที่สุดในทีมได้สําหรับอัจาราพรเพียวก็ เริ่มจะเข็นฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างต่อเนื่องแต่ด้วยสภาพความเป็นทีมนะครับตัวน,นี้ก็ยังเสียเปรียบคู่แข่งอยู่อีกคนนึงครับวิมลรัตนาพันเกมนี้เนี่ยได้ลงได้เป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ทําแต้มไป4คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่25เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้แต้มจากการบล็อกถึง2คะแนนด้วยกันพอโดนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยวิมลรัตก็รู้สึกว่าจะออกไปเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มีช่วยเกมบล็อกบ้างเพื่อที่จะคุมหน้าเน็ตได้ก็เรียกว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าอารามบาเดยามกตะะจไ สามารถเอาชนะได้ครับแต่ด้วยผลงานสาวได้เราทั้ง3คนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจและก็ในเกณฑ์ที่ดีเลยโดยเฉพาะยูฟาเป็นผู้เล่นที่แบกเกมรุกหลักของทีมอีกแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยูฟาก็อยู่กับทีมนี้แล้วก็แบกทีมแบบนี้เลยส่วนอัจรารพรเนี่ยเกมนี้ก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมเสิร์ฟ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันยาวๆก็เป็นต้นสกัดของอัธยาบำรุงสุขกับสโมสรทิ่ซามิสุสปริงนะครับพบกับ ji, วิกโตเรียฮิเมจิต้นสกัดของชจจอนโมกสีนั่นเองแต่ว่าชจจอนนั้นมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ไปร่วมในปีนี้นะครับอาจจะไปร่วมทีมเนี่ยในต้นปีหน้าสําหรับะจจอนเองแต่ว่า โคจรมาเจอกับนิสามิสอสปริงครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลการในขันนั้นเป็นนิสามิสูสปริงครับทีมยักษ์ใหญ่เอาชนะไปได้3ต่อสูนเซตเลยทีเดียวซึ่งผลงานของหัถยาเองก็ถือว่าโดดเด่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง3เซตเลยนะครับโดยสปริงก็เอาชนะไป25 2 0 2 5 21แล้วก็25ต่อ17ผลงานถือว่าขาดเลยการขาดชะจรเนี่ยเชื่อได้ว่าเกมรุกของวิกตอเรียรู้สึกว่าประสิทธิภาพเนี่ย จะไม่โดดเด่นเท่าไร่ส่วนใหญ่แล้วเกมรุกก็จะพึ่งมิยาเบะที่เกมนี้ทําไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ20คะแนนสมเล่นคนอื่นก็ทําเต็มได้น้อยนะครับ7คะแนนบ้าง3คะแนนบ้างเกมรุกค่อนข้างไม่หลากหลายเท่าไหร่ถ้าเกิดมีชจรมาร่วมทีมเนี่ยก็จ,จะหลากหลายมากขึ้นแต่ฝั่งของอัตยาเองนะครับเกมนี้ก็สามารถทําได้ทั้งหมด5คะแนนนะครับ จากเกมรุก2คะแนนจากกาบรบล็อก3คะแนนถือว่าเด่นมากๆในเรื่องของเกมบล็อกนะครับเด่นสุดในทีมเลยก็ว่าได้และก็ยังมีเกมเซอร์สิเร์เเกมรับรีเซพชันเนี่ย3 5 7ซึ่งจุดเด่นที่สุดในเกมนี้ของอันฉรยาครับก็เป็นเรื่องของเกมบล็อกนะครับดีสุดในทีมเลยก็เลยช่วยให้เซอร์ม,มิสนั้นมีจุดแข็งในแนวรับหน้าเน็ตมากขึ้นส่วนเกมรุกก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับ50%เรเ็แม้ว่าจะเล่นเกมรุกเพียงแค่4ครั้งเนี่ยก็ก รูปเกมการเล่นโดยรวมนะครับถือว่าเป็นเกมที่มีผลต่อทีมากในเชิงเกมรับแล้วก็คุมจังหวะแต่ว่าไม่ได้มีการเน้นทําแต้มแบบจริงจังหรือว่าการเสิร์ฟบอลมากเกินไปโดยสายติของฮิซามิสึนักนนผู้เล่นทําแต้มสูงสุดเรียกว่าแทบจะไม่กระจายกันเลยนะครับมียงแค่สามสี่คนเท่านั้นก็มีซันทาลิที่ทําไปทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคะแนนนะครับแล้วก็ยังมีเซเมนดี้ที่ทาไปทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนนรวมไปถึงชิตามาโด ก็ทําไปทั้งหมดเนี่ย16คะแนนเลยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่โด่งดังในลีกญี่ปุ่นในวีลีญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้สําหรับตารางคะแนนเองครับโยกมาฝั่งนี้กันบ้างอันดับหนึ่งเนี่ยเอเนเซเรดโรเกอันดับ2เป็นวิกตัวเดียฮิเมจิอันดับ3เป็นคูโรเบส่วนสาวได้เรานะครับที่ใกล้เคียงที่สุดก็เป็นนิซามิสึสปริงนะครับของอัดายเนี่ย ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ5ของตารางชนะ4ี่เกมแพ้3เกมส่วนเพียบยูบูแคลดของทัดดาวเองครับก็อยู่อันดับที่9ชนะ3เกมแพ้4ี่เกมส่วนอารามารยามกตะยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็แพ้รวด7เกมถือว่าฟอร์มยังน่าเป็นห่วงมากนะครับส่วนตารางคะแนนผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับสาวไทยเราติดมาอยู่1คนก็เป็นหัตยานนั่นเองกับการบล็อกต่อเซตมากที่สุดเป็นอันดับ3ของลีกในตอนนี้มีสถตติอยู่ที่0จ 7.1นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของวัลวัคนหญิงญี่ปุ่นหรือว่าวีลีกนะครับที่สาวดนเรานั้นไปร่วมเล่นฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะดูเงียบหน่อยเพราะว่าด้วยเรื่องของฟอร์มที่ยังปฏิติดประโตกันไม่ได้เพราะมีการย้ายทีมกันแต่การที่ทัดดาวสามารถคว้า MVP มมาได้แบบนี้ครับมันจะกลายเป็นว่าความน่าสนใจเนี่ย เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เดี๋ยวรออัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันส่วนโปรแกรมการแข่งขันในลีกของยุโรป โดยเฉพาะหลีกตุรกีของออมสินสัตพยพ์ปภศนะครับจะมีการแข่งขันในวันนี้นะครับเวลา17นาฬิกาตามเวลาของตุรกีเทียบเป็นเวลาไทยก็ประมาณ21นาฬิการอชมรายะเยตามกันได้ครับเพราะาสัตพยพ์ปภศเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ วอลเลย์บอลสาวได้รอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัพเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย